บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่14เดือนพฤศจิกายนในหัวข้อเรื่อง ไม่จดจำความบาปอีกต่อไป และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม เยเรมีย์บทที่31ข้อ27ถึง34นะครับ พระธรรมเยเรมีย์บทที่31ข้อ27ถึง34ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า พระเจ้าตรัสว่าดูเถิด วันเวลาจะมาถึง เมื่อเราจะหว่านพืชคนและพืชสัตว์ในประชาอิสราเอลและประชายูดาห์ และจะเป็นไปอย่างนี้ คือเมื่อเราเฝ้าดูเขา เพื่อจะถอนออกและพังลงความเสีย ทำลาย และนำเหตุร้ายมาฉันใด เราจะเฝ้าดูเหนือเขาเพื่อจะสร้างขึ้นและปลูกฝังฉันนั้น พระเจ้าตรัสดังนี้แหละ ในสมัยนั้น เขาจะไม่กล่าวต่อไปอีกว่า บิดารับประทานองุ่นเปรี้ยวและบุตรก็เข็ดฟัน แต่ทุกคนจะต้องตายเพราะบาปของตนเอง มนุษย์ทุกคนที่รับประทานองุ่นเปรี้ยวก็จะเข็ดฟัน พระเจ้าตรัสว่า ดูเถิด วันเวลาจะมาถึงซึ่งเราจะทำพันธสัญญาใหม่ กับประชาอิสราเอลและประชายูดาห์ ไม่เหมือนกับพันธสัญญาซึ่งเราได้กระทำกับบรรพบุรุษของเขาทั้งหลาย เมื่อเราจูงมือเขาเพื่อนำเขาออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ เป็นพันธสัญญาของเรา ซึ่งเขาผิด ถึงแม้ว่าเราได้เป็นสามีของเขาพระเจ้าตรัสดังนี้แหละ แต่นี่จะเป็นพันธสัญญาซึ่งเราจะกระทำกับประชาอิสราเอล ภายหลังสมัยนั้น พระเจ้าตรัสดังนี้แหละ เราจะบรรจุพระธรรมไว้ในเขาทั้งหลาย และเราจะจารึกมันไว้บนดวงใจของเขาทั้งหลาย และเราจะเป็นพระเจ้าของเขาและเขาจะเป็นประชากรของเรา และทุกคนจะไม่สอนเพื่อนบ้านของตน และพี่น้องของตนแต่ละคนอีกว่า จงรู้จักพระเจ้าเพราะเขาทั้งหลาย จะรู้จักเราหมดตั้งแต่คนเล็กน้อยที่สุดถึงคนใหญ่โตที่สุดพระเจ้าตรัสดังนี้แหละ เพราะเราจะให้อภัยบาปชั่วของเขา และจะไม่จดจำบาปของเขาทั้งหลายอีกต่อไป คุณผู้ฟังครับ ผมไม่เคยเห็นน้ำแข็ง แต่ผมก็รู้สึกถึงมันได้ ด้านท้ายรถกระบะของคุณตาที่ผมกำลังขับมีอาการแกว่ง แฉลบครั้งที่1ครั้งที่2แล้วก็ครั้งที่3แล้วผมก็ลอยไปในอากาศ ข้ามกำแพงริมน้ำความสูง15ฟุต ผมจำได้ว่าตอนนั้นนึกในใจว่านี่จะเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยถ้าผมไม่ได้กำลังจะตาย อีกสักพักหนึ่งต่อมารถบรรทุกชนโครมเข้ากับเนินเขาลาดชันแล้วก็กลิ้งลงไปข้างล่าง ผมคลานออกจากที่นั่งที่ถูกบี้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร คุณผู้ฟังครับ รถบรรทุกพังยับเยินในเช้าของเดือนธันวาคมปีค.ศ. 1992 พระเจ้าทรงไว้ชีวิตผม แต่คุณตาของผมล่ะท่านจะว่าอย่างไรที่จริงแล้วท่านไม่เคยพูดถึงรถบรรทุกแม้แต่คำเดียวไม่เคยเลย ไม่มีแม้กระทั่งคำดุด่า ไม่ต้องจ่ายค่าเสียหาย ไม่มีเลย มีแต่การให้อภัยแล้วก็รอยยิ้มของคุณตาที่ผมไม่เป็นอะไร คุณผู้ฟังครับความเมตตาของคุณตาของผมทำให้ผมระลึกถึงพระคุณของพระเจ้าในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ 31 ถึงแม้ว่าพวกเขาจะล้มเหลวครั้งยิ่งใหญ่แต่พระเจ้าก็ยังทรงสัญญาที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์กับประชากรของพระองค์ พระองค์ทรงตรัสว่า เราจะให้อภัยบาปชั่วของเขา และจะไม่จดจำบาปของเขาทั้งหลายอีกต่อไป นะครับผมเชื่อว่าคุณตาของผมก็ไม่เคยลืมว่าผมทำลายรถบรรทุกของท่าน แต่ท่านทำเหมือนที่พระเจ้าทรงกระทำนั่นก็คือไม่จดจำสิ่งเหล่านั้นไม่ทำให้ผมต้องอับอายไม่ให้ผมจ่ายราคาที่ผมติดค้าง คุณตาได้ทำเช่นเดียวกับที่พระเจ้าทรงตรัสว่าจะทำนั่นก็คือเลือกที่จะไม่จดจำมันอีกต่อไป ราวกับว่าความผิดที่ผมทำนั้นไม่เคยเกิดขึ้นเลย คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่าการอภัยโทษของพระเจ้าควรส่งผลต่อวิธีที่คุณมองความล้มเหลวของตัวเองอย่างไร และคุณจะสำแดงความเมตตาต่อคนอื่นได้อย่างไร และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับการอภัยโทษของพระองค์เมื่อข้าพระองค์ติดอยู่กับความน่าละอายของตัวเอง ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ระลึกได้ว่าในพระคริสต์นั้นพระองค์ไม่ทรงจดจำบาปของข้าพระองค์อีกต่อไป จึงขอขอบพระคุณและสรรเสริญอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดนะครับมีความประสงค์ต้องการจะติดต่อมายังทีมงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ 10243 ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข 02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่กับรายการในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
พระกรุณาทรงนำข้าสำนึกบาป ความชอบธรรม นำข้าใกล้พระองค์ พระเมตตาทรงเปลี่ยนข้าเหมือนพระองค์ พระองค์ทรงรักข้ามากมาย ในทุกๆวัน ข้าสรรเสริญด้วยเสียงเพลง เทใจข้านมัสการพระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดีพระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดีพระเมตตาดำรง นิจนิรันดร์ พระกรุณาทรงนำข้าสำนึกบาป ความชอบธรรมนำข้าใกล้พระองค์ พระเมตตา ทรงเปลี่ยนข้าเหมือนพระองค์ พระองค์ทรงรักข้ามากมาย ในทุกๆวัน ข้าสรรเสริญด้วยเสียงเพลงเทใจ ข้านมัสการ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดีพระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดีพระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดีพระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดีพระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์ เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุด ความงดงามไม่มีลบเลือนพระเมตตาทรงดำรงอยู่ ตลอดกาล เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุด ความงดงามไม่มีลบเลือนพระเมตตาทรงดำรงอยู่ ตลอดกาลเพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุดความงดงามไม่มีลบเลือนพระเมตตาทรงดำรงอยู่ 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 ตลอดกาล